วันนี้ก็มาพ่นยาให้ทุเรียนนะคะนี่ ก็เสร็จแล้วจ้า เก็บสายเรียบร้อยแล้ว การพ่นทุเรียนเราจะกะเวลาไม่ได้นะคะ ต้องมาหมั่นดูแลว่ามีแมลงหรือเปล่า ถ้ามีแมลงก็มาพ่นนะคะนี่ ช่วงนี้ลมก็ ชิวๆแล้วจ้า เริ่มเข้า ฤดูหนาว ตัวนี้ก็เป็นทุเรียนมูซันคิง แดดจ้าเลยค่ะช่วงนี้ ไม่รู้จะแดดฝนหรือ จะไม่มีฝนเนาะนี่ นี่ก็เป็นทุเรียนมูซันคิงนะคะ เรายกคูให้เขาสูง เดิมทีที่ตรงนี้จะเป็นนา เราจะทำนา หลังจากเปลี่ยนนาก็มาเป็น ทำสวนปาล์ม ทำสวนปาล์มแล้วก็ไม่มีเวลาจะเก็บนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสวนทุเรียน ก็ทำหลากหลายนะคะ ทำมันสำปะหลังก็เคยนะคะ ที่แปลงนี้ ทำมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้ก็จะเอาว่าเอาดีทางทุเรียนเลยค่ะ เพราะว่าทุเรียนเป็น พืชที่ราคาดีเนาะ แต่ก็มารอลุ้นกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็เป็นเกษตรมือใหม่ เราได้ ตัดหญ้าทำความสะอาดให้สวนทุเรียนเราเสร็จแล้วก็มาพ่นยานะคะ บำรุง แล้วก็ พ่นไล่แมงนะคะ แมงเพี้ย ใบของเขายังไม่หนานะคะนี่เพราะว่า เราบำรุงยังไม่ได้ นู่นเจ้าของสวนก็เดินสำรวจแปลงทุเรียนนะคะ ต้องหมั่นดูแลจ้า
โทรศัพท์นี่มันเป็นไรปะ